Notero Masterro Piano เปียโนที่จะทำให้ทุกคนได้สนุกกับการเรียนรู้แบบไม่รู้จบ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้องเรียน ที่บ้าน หรือที่ไหนๆ Masterro Piano ก็พร้อมที่จะร่วมสร้างการเรียนรู้ครั้งใหม่ไปกับทุกๆคน นวัตกรรมที่เราตั้งใจออกแบบให้คุณได้สนุกกันอย่างสร้างสรรค์ ไปกับทุกๆตัวโน้ตและเสียงเพลง และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Masterro Piano จาก Notero และเปียโนคือเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่หลายๆคนหลงรัก แต่ด้วยข้อจำกัดต่างๆ ทั้งขนาดที่ใหญ่เกินไป ดีไซน์สีสันไม่หลากหลาย ราคาสูง และต้องมีครูมาสอนถึงที่เท่านั้น แต่ถ้าคุณมี Masterro Piano คุณจะหมดกังวลเรื่องยากเหล่านี้ไปได้เลย เพราะเราคิดค้น Masterro Piano มาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทุกเพศ ทุกวัย ด้วยขนาดที่พอเหมาะ สีสันสดใส ราคาดี และเชื่อมต่อการเรียนการสอนได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับเริ่มต้นการเรียนรู้อย่างแท้จริง Masterro Piano มีคีย์ให้เลือกใช้ถึง หกสิบเอ็ด คีย์ สัมผัสแบบ Semi-Hammer Touching เราดีไซน์มาให้ง่ายต่อการติดตั้ง และจัดวางไว้ในมุมบ้านตรงไหนก็ลงตัว หรือจะพกพาไปเล่นที่ไหนก็ง่าย สะดวกสามารถพกพาไปได้ทุกที่ Masterro Piano มีแบตเตอรี่ในตัว เล่นได้ต่อเนื่องนานถึง หก ชั่วโมง มีเสียงดนตรีในตัวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียง และพิเศษกับเสียงการ์ตูนสุดน่ารัก สติกเกอร์ตัวโน้ต และหนังสือเพลงจาก Notero ในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ไม่เพียงแค่นั้น สำหรับ Masterro Piano เราออกแบบมาให้เป็นมากกว่าเปียโนสำหรับเด็ก โดยเรานำนวัตกรรมเข้ามาช่วยต่อยอดการเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดกับ สาม แอปพลิเคชัน ที่ทำให้เล่นง่าย เรียนง่าย จะเรียนที่บ้าน เรียนกับเพื่อนๆในห้องเรียน หรือเรียนออนไลน์แบบ Real Time ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ฝันของเด็กๆทุกๆคนกลายเป็นจริง
Piano Adventure แอปพลิเคชันที่ทำให้การเรียนเปียโนของทุกคนเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเรียนแบบกลุ่มหรือเดี่ยวก็สามารถยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ ผู้ปกครองหรือคุณครูก็สามารถเข้าถึงการสอนแบบกลุ่มได้ โดยใช้เครื่อง host ของคุณครูควบคุมเครื่อง Client ของนักเรียนทุกคนทำให้นักเรียนทุกคนเรียนรู้อย่างสนุกสนานไปพร้อมๆกัน Piano Adventure มีบทเรียนที่ครอบคลุมถึง ยี่สิบเก้า บทเรียน แปดสิบแปด เพลง ตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับกลาง รวมถึงทฤษฎีต่างๆ พร้อมเครื่องมือช่วยสอน วิดีโอสาธิตต่างๆ โหมด Raindrop และ Music Sheet Gameplay โดยสามารถปรับความเร็วของจังหวะ tempo ให้พอดีกับผู้เล่นได้ และโหมด Pop Quiz ที่สามารถกดไปยังคีย์เปียโน เพื่อตอบคำถามทฤษฎีแบบ Multiple Choice ทั้งหมดนี้จะแสดงคะแนนแบบ Ranking บน Leaderboard ที่เครื่องของคุณครู เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆ ผ่านการแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ และวัดผลได้จริง ต่อยอดไอเดียของคุณด้วย Library Mode โดยคุณสามารถอัปโหลดเพลงขึ้นแพลตฟอร์ม และใช้ในการเรียนด้วยไฟล์ MIDI หรือ เอ็กซ์ เอ็ม แอล พร้อมกับ Music Track และพื้นหลังภาพที่คุณต้องการได้อย่างอิสระ Notero Melody แอปพลิเคชันที่จะทำให้การเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นเรื่องง่ายและสนุกกว่าที่เคย ผ่านการผจญภัยไปในป่าแห่งดนตรี กับเพลงที่คุ้นหูที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่าง Twinkle Twinkle Little Star Ode to Joy และเพลงอื่นๆ อีกมากมาย ผ่านดนตรีในรูปแบบ Jungle Music ที่ชวนให้เด็กๆ สนุกเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยและผ่านด่านการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง และสุดท้าย Notero Mirror แอปพลิเคชันที่สะท้อนการเล่นเปียโนของคุณได้กับทุกคนทุกที่ทั่วโลก ไฟบนลิ่มโน้ตจะถูกส่งต่อไปยังเพื่อนๆของคุณได้ทันที ผ่านระบบออนไลน์ session หรือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ MIDI บริเวณห้องเดียวกัน สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้สูงสุดถึง สิบ เครื่อง และยังสามารถบันทึกการเล่นเปียโนของคุณ เพื่อเก็บไว้ฝึกซ้อม หรือส่งต่อเพื่อแบ่งปันเพลงของคุณ ให้คนทั่วโลกได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะเราเชื่อว่าทุกคีย์คือก้าวที่สำคัญ และดนตรีสร้างแรงบันดาลใจได้เสมอ เปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ อย่างไม่สิ้นสุด ด้วย Masterro Piano จาก Notero.